ฟ้าก็เปรี้ยงลงมาอย่างเงี้ยกลางวันแดดแสกๆนี่นะคนที่ตัดแมคโครเนี่ยกระโดดหนีคนสั่งก็หนีไม่เข้าใกล้แล้วกลัว
ครับท่านผู้ชมหมอคิวสเปเชียลนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับโอ้โหที่นี่นะครับเขาเรียกว่าความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับมีปาฏิหาริย์ที่สำเร็จมากมายเลยนะครับมีแต่คนมาบนบานแก้บนด้วยโรงละครแก้บนด้วยการลิเกนางรำแก้บนด้วยหัวหมูแก้บนด้วยไข่ต้มโอ้โหมีคนมาถวายของเยอะแยะมากมายนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจะเป็นยังไงกันนั้นวันนี้หมอคิวจะพาไปมูกันเลยครับผมประวัติหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับเขาว่าก่อนที่จะมาขุดณตรงนี้นะครับเขาเมื่อก่อนจะมีฝ่ายกรมชลประทานนะครับมาขุดทำคลองกันที่นี่นะครับแล้วเขาขุดไปขุดมาเนี่ยเขาบอกว่าเนินดินตรงที่เขาขุดเนี่ยทำไมมันแข็งจังเลยก็เลยขุดไม่ได้สักทีเขาก็เลยขุดบริเวณรอบๆแถวนี้นะครับปรากฏว่าตรงเนินดินตรงนั้นเนี่ยปรากฏพระพุทธรูปเป็นดินนะครับเป็นดินเหนียวเป็นดินแข็งเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับขึ้นมาหนึ่งองค์ชาวบ้านก็เลยแห่มาดูนะครับว่าองค์พระพุทธรูปเนี้ยเป็นดินพระพุทธรูปเนี้ยเป็นเหมือนพุทธรูปแล้วก็แห่กันมาดูนะครับแต่สุดท้ายแล้วชาวบ้านก็มีต่างเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อบ้างนะครับเขาก็คิดว่ากรมชลประทานปั้นหุ่นดินขึ้นนี้ขึ้นมาเองนะครับนะแล้วหลังหลังจากนั้นต่อมานะครับมีในเรื่องของการคนทรงก็คือว่ามีชาวบ้านแถวนี้นะครับได้ประทับทรงประทับองค์ทรงเจ้านะครับจึงได้มีการเข้าทรงแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยได้ได้เข้ามาในในในร่างนะครับแล้วก็มีชาวบ้านได้ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมาจากไหนนะครับแล้วคราวนี้หลวงพ่อก็บอกว่าข้าเนี้ยอยู่มาตั้งแต่สมัยสองแล้วนะครับมาคล้องช้างแล้วไม่ได้ช้างกลับไปก็เลยมีคนเนี่ยหลับแล้วนี้ทำพระห้อยคอหล่นตกที่แคร่ไม้ไผ่นะครับแล้วหลังจากนั้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอและข้าก็อยู่ตรงนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนดินถมทับข้าขึ้นข้าก็เลยมาประดิษฐานอยู่ณที่ตรงนี้นะครับนะต่อมานะครับมีการบูรณะก่อสร้างฉาบองค์หลวงพ่อนะครับก็คือกรมชลประทานตอนแรกจะไม่อนุญาตนะครับคราวนี้ก็มีการฉาบปั้นหลวงพ่อขึ้นจะมีการทะเลาะในเรื่องของกรมชลประทานเกิดขึ้นนะครับหลวงพ่อก็ ไม่ยอมย้ายไปไหนนะครับ สุดท้ายแล้วเกิดปาฏิหาริย์เกิดเรื่องเจอดีของคนที่ขุดรถแมคโคร ขุดย้ายหลวงพ่อไม่ได้เกิดปาฏิหาริย์ฟ้าผ่ากลางวันแสกๆจนทำให้คนที่ขับรถแมคโครนั้นต้องลงมายกมือขอโทษหรือกราบขออภัยองค์หลวงพ่อทันทีเลยครับ ครับ
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เป็นพระที่ท่านแบบชาวบ้านบูชาแล้วก็มีบนบานศาลกล่าว ถ้าเราขัดสนอะไรที่ในชีวิตเราไม่ราบรื่นก็มาบน แต่ส่วนใหญ่จะสำเร็จ
ครับ
อย่างที่เราหวังไว้อะ
ครับ
วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ก็ไม่ใช่วัดนะครับ
ไม่ใช่วัดครับเป็นวิหารครับที่นี่ไม่มีพระสงฆ์มีแต่หลวงพ่อนะครับ
แต่ก็มีชาวบ้าน
ครับมีชาวบ้านกับสาธุชนทั่วไปแหละเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็มากราบไหว้กัน ขัดสนอะไรก็ไม่สำเร็จก็มาขอหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อก็ได้สำเร็จอย่างใจนะ
ครับ
บางคนมากราบไหว้เฉยๆก็มีมาขอโชคขอลาภอย่างเงี้ยนะ
รางวัลใหญ่ๆ
อ่าโอ้มีใหญ่ๆก็มีครับมา ใหญ่ๆมีเลยแหละครับกลางวันแดดแสกๆนี่นะ
ครับ
อันนั้นประวัติเริ่มเริ่มครับ
ก็ก็จะขุด ขุดก็ขุดไม่ได้โยกย้ายไม่ได้
ครับก็เลย ไว้ที่เดิม
เกิดฟ้าผ่า
ครับฟ้าผ่าเปี้ยงลงมากลางวันอย่างนี้แหละ
คนที่ขับรถ
ก็กระโดดหนีคนที่ตัดแมคโครเนี่ยกระโดดหนีคนสั่งก็หนีไม่เข้าใกล้แล้วกลัว
กระโดดหนี กลัว
ตั้งแต่นั้นก็หลวงพ่อก็เลยอยู่ตรงนี้
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในวิหารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปะทองหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ให้สำเร็จศักดิ์สิทธิ์เฮงๆปังๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องนำเงินทำบุญนะครับทำบุญใส่ตู้ก่อนเพื่อที่เราจะหยิบแผ่นทองไปสักการะ นมัสการแปะองค์หลวงพ่อกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ คนที่มากราบไหว้หรือบนบานศาลกล่าวที่นี่นะครับ ส่วนมากนะครับเขาจะนำของมาแก้บนนะครับ ส่วนมากของที่มาถวายก็คือจะมีไข่ต้มนะครับ มีขนมจีนน้ำยานะครับนะ มีผลไม้ห้าอย่างนะครับ บางคนนะครับเขาเรียกว่าถวายลิเกละครนะครับ บางคนก็จะนำหัวหมูมาถวายก็มีนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นชัดเจนมากที่สุดนะครับ จะมีในเรื่องของ ไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ จะมีในเรื่องของพวงมาลัยมาแก้บนกันสักส่วนใหญ่นะครับผม
การแก้บนนะนะก็เริ่มง่ายๆไข่ต้มผลไม้เป็ดไก่หัวหมูถึงลิเกละคร คือหลวงพ่อไม่ได้เลือกนะอยู่ที่เราจะประสงค์ถวายอะไรแค่นั้นเอง
คุณยายสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อประเทืองมาลาวงจ้า
คุณยายมาไหว้ที่วัดนี้บ่อยไหมครับ
มาบ่อยค่ะ
มาขอพรเรื่องอะไรบ้างครับ
ขอพรเรื่องว่าทุกอย่างแหละ ตอนที่ยายมานะ ที่มาขอตอนเนี้ย เพราะว่าคนที่เขาเอาเงินลูกเอยยายไปแล้วเขาไม่ยอมคืน ก็ให้หลวงพ่อเขาช่วย ให้ได้คืน
อืม ก็เลยมาขอพร
แล้วหรือใครจะมาบนอะไรก็ได้นะ
ครับผม
เออ
จากที่คุณยายรู้มาบนบานเรื่องอะไรที่เขาสำเร็จกันบ้างฮะ
ก็แบบว่าให้ช่วยเรื่องการงานถ้าไปสมัครงานไม่ได้ก็มาให้หลวงพ่อเขาช่วย
ครับ
เขาก็ได
เขาก็ได้งาน
้ ได้งานจ้าจริงๆจ้า
ก็สำเร็จ
เขาจะได้เพราะสมชื่อหลวงพ่อสำเร็จ
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เลยจ้า
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆจ้า
อืม
จริงๆ เขานิยมกันเหลือเกินแต่ปีใหม่ทีนึงนะเขาจะแจกรูป
อืมแจกภาพ
แจกภาพของหลวงพ่อ
เป็นที่ระลึก
ใช่ มารับได้เลยวันที่หนึ่ง
ที่เขาว่าจะมีงานทุกเดือนสิบสองนี่มีมีจริงป่ะฮะงานใหญ่ไหมฮะ
เขาก็มีจริงมีจริงงานใหญ่ใหญ่เขาจะลอยกระทงไง
งานใหญ่ไหมฮะ งานใหญ่ อ๋อลอยกระทงด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
ก็จะมีทุกปี นะครับคุณยายอยู่แถวนี้ป่ะฮะ
อยู่หินกองจ้ะ
อ๋อ
แต่จะมาบ่อย
มาบ่อย
จ้ะมาซื้อของไปขายด้วย
อืมซื้อของไปขายด้วยโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณยายมากๆครับ
จ้า เนี่ย ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ใครที่มาที่นี่นะครับมาขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะครับไม่ว่าจะสำเร็จสมหวังในในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวก็ดีนะครับทุกๆอย่างหลวงพ่อก็จะประสิทธิ์พรประสิทธิ์ผลให้สำเร็จทุกๆท่านนะครับยังไงใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นสระบุรีที่นี่นะครับห่างจากกรุงเทพแค่ ห้าสิบนาทีเองเท่านั้นนะครับนะแวะมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันที่วิหารแห่งนี้นะครับวันนี้หมอคิวสเปเชียลต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้ายังไงเรียนเชิญทุกท่านนะครับมากันที่นี่เยอะๆนะครับสวัสดีครับ